สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการใช้พวงมาลัยว่าใช้ยังไงถึงจะเรียกว่าสามารถควบคุมรถได้ดีที่สุด ผมก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่เราจะแนะนำเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกที่สุด แต่ว่าเราเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้รถใช้ถนนในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหลักการของเราง่ายๆเลยครับอย่างที่บอกก็คือว่าเราต้องการควบคุมรถให้ได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเพื่อทำให้เราสามารถจะหักหลีกเลี่ยงหักหลบสิ่งที่ไม่พึงประสงค์บนท้องถนนได้ทันท่วงที เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรที่มาแนะนำบ้างครับเบื้องต้นขอพูดในสิ่งที่ท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับเช่น การจับพวงมาลัยแบบมือเดียวนะครับแบบในภาพยนตร์คือเอามือเนี่ยจับไว้ด้านบนของพวงมาลัยอันเนี้ยตรงไปตรงมาเราไม่แนะนำอยู่แล้ว สาเหตุที่เราไม่แนะนำก็เพราะว่าถ้าท่านจับลักษณะแบบนั้นเนี่ยเวลาท่านเลี้ยวมันก็อาจจะ ไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยได้เต็มที่นะครับวงเลี้ยวอาจจะไม่เพียงพอหรือบางทีมืออาจจะลื่นทำให้หักหลบไม่พ้นนะครับหนักไปกว่านั้นอีกเกิดหักหลบไม่พ้นเสร็จเกิดรถไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับแขนท่านเนี่ยแอร์แบ็กมันระเบิดใส่แขนใช่ไหมฮะกลายว่าแขนท่านเนี่ยต้องชกหน้าตัวเองเฉยเลยครับก็คือมันก็ อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับและมากไปกว่านั้นคือถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าท่านก็จะมองไม่เห็นมาตรวัด ซึ่งจะไม่รู้สถานะของรถว่าตอนนี้รถมันอยู่ในสถานะไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างแรกไม่แนะนำนี่คือสาเหตุว่าทำไมไม่ควรจะจับมือเดียวด้านบนของพวงมาลัยอย่างที่สองครับอันนี้อาจจะเคยได้ยินบางคนแนะนำมาบ้างก็คือจับตำแหน่งที่เรียกว่าสิบกับสองหมายความว่ายังไงจินตนาการว่าพวงมาลัยคือหน้าปัดนาฬิกานะครับหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยตำแหน่งเลขสิบกับเลขสองเนี่ยท่านเอามือซ้ายจับที่เลขสิบมือขวาจับที่เลขสองนะครับท่านก็จะค้นพบว่าจริงๆแล้วเออก็มีคนแนะนำนะมันก็ไม่ได้ผิดผมย้ำนะครับว่าไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่าท่านลองสังเกตดูว่าถ้าท่านหมุนพวงมาลัยครับท่านจะหมุนพวงมาลัยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วงเลี้ยวถ้าเกิดต้องหักฉุกเฉินมันจะติดแขนทั้งซ้ายและขวาครับมันจะมีความรู้สึกว่าเออพวงมาลัยดันแค่ไหนมันก็จะมือมันจะชุลมุนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถอาจจะต้อง เลี้ยวไปแล้วแล้วก็อาจจะคืนกลับไม่ทันท่วงทีหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันยังได้ไม่ดีที่สุดนะครับ และก็รวมไปถึง ถ้าเกิดว่าแอร์แบ็กต้องระเบิด มือท่านก็อาจจะมีโอกาสชกหน้าตัวเองอยู่ดีครับนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำเติมจากแอร์แบ็กได้อยู่ดี แล้วก็เรื่องที่เล็กน้อยที่สุดแต่ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเหมือนเดิมก็คือว่ามือมันก็ยังบดบัง มุมมองบางมุมที่ท่านต้องมองผ่านพวงมาลัยเพื่อดูหน้าจอของตัวตัวรถนะครับตรงหน้าปัดตัวรถเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังไม่เหมาะสมทีเดียว เพราะงั้นเราแนะนำอะไร เราแนะนำอย่างนี้นะครับ พวงมาลัยคือหน้าปัดนาฬิกาใช่ไหมครับเอามือขวาจับที่เลขสามมือซ้ายจับที่เลขเก้าก็คือจับส่วนที่ไกลที่สุดของพวงมาลัย ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่ารถทุกคันสมัยนี้เนี่ยไอ้ปุ่มต่างๆ มันจะอยู่บริเวณก้านพวงมาลัยทั้งซ้ายและขวา รวมไปถึงไอ้ตัวที่เปลี่ยนเกียร์ที่เรียกว่า paddle shift นะครับก็อยู่ตรงนั้นด้วยเพราะเขาต้องการให้ท่านจับลักษณะแบบนั้น ท่านจะได้เข้าถึงฟังก์ชันได้ครบถ้วนและท่านลองดูนะครับ ถ้าท่านจำเป็นจะต้องหมุนพวงมาลัยในกรณีฉุกเฉิน ท่านสามารถหลบหลีกไปทั้งซ้ายและขวาได้ต่อเนื่องทันที และหมุนพวงมาลัยได้เยอะด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องการคือ car control หรือการควบคุมรถในกรณีฉุกเฉินเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามกับเก้าจึงเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับแน่นอนครับบางท่านอาจจะบอกโหยขับสองมือแบบนี้ต้องวิ่งทางไกลแล้ว ยังไงอ่ะอยากจับมือเดียวได้หรือไม่อ่ะไม่มีปัญหาเลยครับท่านสามารถจับพวงมาลัยมือเดียวได้แต่ว่าขอว่ามือไม่อยู่ที่ตำแหน่งสามข้างหนึ่งก็อยู่ที่ตำแหน่งเก้าสักข้างหนึ่งคือให้จับที่บริเวณด้านข้างพวงมาลัยไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้เพราะว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเวลาต้องควบคุมรถอีกมือหนึ่งก็จะเข้ามาจับตรงข้ามแล้วก็สามารถควบคุมได้ดีอยู่ดีนะครับอันนี้คือการจับพวงมาลัยเบื้องต้นเอาล่ะเดี๋ยวแถมให้ครับสำหรับคลิปนี้มาดูวิธีการหมุนพวงมาลัยซึ่งอันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าอาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันต้องใช้การฝึกทักษะนะครับต้องทำบ่อยๆถึงจะชินเดี๋ยวเรามาดูสั้นๆนะครับว่าทำยังไงบ้างอ่ะสมมุติในการหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายนะครับถ้าท่านจับสามกับเก้าเนี่ยเราใช้มือขวาเป็นกวดตัวดันพวงมาลัยไปทางซ้ายเหมือนในภาพนี้นะครับ ส่วนมือซ้ายท่านจะเห็นว่าพอเราหมุนไปปุ๊บ แขนเราติดเบาะใช่ไหมครับให้คลายมือซ้ายแล้วดันมือขวาจนกระทั่งไปชนมือซ้ายเหมือนในภาพนี้เลยนะครับเลี้ยวขวาก็เช่นเดียวกันใช้มือซ้ายเป็นตัวดันนะครับพอเลี้ยวไปปุ๊บพอแขนขวาติดก็ใช้มือซ้ายดันจนกระทั่งมือไปบรรจบกับมือขวาอีกครั้งหนึ่งลักษณะแบบนี้ท่านจะเห็นว่าการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยสามารถเลี้ยวหมุนพวงมาลัยได้เยอะมากนะครับ ในกรณีที่กลับรถนะครับเรากลับรถไปทางขวานะครับก็ใช้วิธีเดียวครับมือซ้ายดันพอมือมาชนกันเมื่อไหร่ปุ๊บเราใช้มือขวาเอื้อมมือไปจับฝั่งตรงข้ามของพวงมาลัยย้ำนะครับคือฝั่งตรงข้ามแล้วก็ช่วยดึงหมุนม้วนออกมาหนึ่งรอบลักษณะแบบนี้ ในกรณีคืนพวงมาลัยก็เช่นเดียวกันให้หมุนท่าเดิมทำไมจะต้องลำบากขนาดนี้บางท่านจะเริ่มคิดแล้วนะครับจริงๆต้องบอกตรงๆว่าวัตถุประสงค์คือเราต้องการให้ท่านรู้ตำแหน่งของล้อตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าท่านจับสองมือและมือตรงข้ามตลอดเวลาเนี่ยท่านจะรู้ว่าท่านหมุนไปกี่รอบและคืนไปกี่รอบ นะครับถ้าท่านล้างจานถ้าล้างจานเนี่ยท่านจะไม่รู้เลยว่าตกลงมันหมุนไปกี่รอบแน่ๆเพราะโอกาสที่พวงมาลัยมันลื่นจากมือเป็นไปได้สูง ท่านคิดว่าท่านคืนพวงมาลัยแล้วล้ออาจจะยังไม่คืนตรงก็ได้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็จะช่วยให้ท่านสามารถหักหลบสิ่งกีดขวางได้หมุนพวงมาลัยได้แล้วก็รู้ตำแหน่งของล้อตลอดเวลาก็คือสามารถควบคุมรถได้ตลอดเวลานั่นเองครับ ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของการหมุนพวงมาลัยนะครับสำหรับเทคนิคการขับรถอื่นๆก็ติดตามชมในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ